ชื่อของอริยบุคคล นัยที่สาม ภิกษุทั้งหลาย สมณะมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สองมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สามมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สี่มีในธรรมวินัยนี้ ลัทธิอื่นว่างจากสมณะทั้งสี่ เธอทั้งหลายจงบรรลือสีหนาทโดยชอบอย่างนี้เถิด ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะเป็นอย่างไร คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะสิ้นสังโยชน์สามเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ในเบื้องหน้า นี้สมณะที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะที่สองเป็นอย่างไร คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะสิ้นสังโยชน์สาม และเพราะ ราคะ โทสะ โมหะเบาบาง เป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้คราวเดียวเท่านั้น แล้วกระทำที่สุดทุกข์ได้ นี้สมณะที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะที่สามเป็นอย่างไร คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไป เป็นโอปปาติกะ จะปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา นี้สมณะที่สาม ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะที่สี่เป็นอย่างไร คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ นี้สมณะที่สี่ ภิกษุทั้งหลาย สมณะที่หนึ่งมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สองมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สามมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สี่มีในธรรมวินัยนี้ ลัทธิอื่นว่างจากสมณะทั้งสี่ เธอทั้งหลายจงบรรลือสีหนาทโดยชอบอย่างนี้เถิด พุทธวจนะหมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มที่สิบหก อนาคามี หน้าที่ห้าถึงหก